สวัสดีครับท่านผู้ชมแลงๆมื้อนี้ คุณตาวิถีไทยกับพามาชม ต้นไม้สวยๆอีกแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ ต้นไม้สวยๆของคุณตาวิถีไทยนี่คืออะไรเนาะ ทำไมมันเป็นลายด่างๆสวยๆแบบนี้เพิ่นว่านี่เห็นไหมเป็นสีด่างสีขาวสีชมพูสีเขียว โอ้มีหลากหลายสีสันนะ ด้านหลังก็เป็นสี เขาเรียกว่าเป็นสี แดงเนาะ แดงสีม่วงแดงออกสีแดงๆด้านหน้าก็จะมีสองสีมีสีเหลืองสีขาวสีเขียวบ้างเนาะ เห็นบ่นี่ออกชมพูออกสีเขียว ส่วนด้านหลังเป็นสีแดงเลยเห็นไหมนี่ต้นอันนี้แปลกประหลาดท่านผู้ชมเลย อัศจรรย์ขนาดวันเถาะไป อัศจรรย์ของต้นไม้มงคล นี่คือนางพญาคล้าทอง ที่มีความสวยสดงดงาม เป็นไม้มงคลไม้ด่างชนิดหนึ่งท่านผู้ชมไปเห็นบ่นี่ คุณตาวิถีไทยขยายออกไว้แต่ใบมันบ่อยากงามปานใดมันอาจจะมีพวกหนอนพวกแมลงอะไรมาเจาะมาหยังมาจิ้มหรือว่าปัญหาอุปสรรคในเรื่องของ พวกแดดเนาะแดดที่แดดจัดๆแดดร้อนๆจัดๆนี่มันสิเฮ็ดให้ ใบของเขานี่ ถูกเผาไหม้โดยแดดเห็นบ่ ถูกแดดโดยที่เฮาก็บ่ได้อยู่ในแดดปานใดได้ท่านผู้ชมเอ้ยอยู่ในสแลมอยู่ในเห็นบ่สแลมแต่ว่า ขนาดอยู่ในสแลมนี่ก็ยังแดดฮ้อนนะเผาจนใบของเขานี่ ไหม้เกรียมเห็นบ่ไหม้เกรียมเลยเพราะฉะนั้นแล้วนี่ท่านผู้ชมที่ปลูกต้นนางพญาคล้าทองนี่สิฮู้ปัญหาดีว่าถ้าหากว่าปลูกไว้ในที่แดดจัดๆเนี่ยเขาสิตายใบของเขานี่สิเหี่ยวนะเหี่ยวเฉากรอบเข้า แล้วก็ ถือคล้ายๆเป็นแบบนี้แหละเป็นรอยไหม้แบบนี้แหละมันบ่สวยบ่งามแต่ถ้าอยู่ในร่มรำไรรำไรเนาะมันก็สิให้ความงามของเฮาเห็นบ่ต้น นางพญาคล้าทองเป็นต้นไม้มงคล เป็นต้นไม้ฟอกอากาศ ตามที่เฮาได้เรียนในวิทยาศาสตร์เบื้องต้นเนาะนางพญาคล้าทองหรือต้นไม้อื่นๆนี่ ก็สิคลายออกซิเจนออกทำให้บรรยากาศบริเวณรอบๆนี่รอบๆตัวของพุ่มของเขานี่ มีออกซิเจนซึ่งเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะร่างกายของเราเนี่ยมีความต้องการออกซิเจน เวลากลางคืนก็คลายคาร์บอนไดออกไซด์ออก ปาทิทู เป็นต้นไม้เศรษฐกิจไหมคุณตาวิถีไทยเป็นต้นไม้เศรษฐกิจเพราะเวลาที่เราขยายพันธุ์ ออก หลายๆต้นนี่สามารถขายได้เนาะเป็นราคาต้นหนึ่งก็50 60ได้ บางทีก็80นี่เห็นบ่นี่ต้นนี้ก็มี2ต้นแล้วนี่เห็นบ่ท่านผู้ชม อีกจักน้อยก็คุณตาวิถีไทยก็สิแยกขุดขึ้นมาแล้วก็ปาดเอาให้มันมีรากด้านนี้บ้างด้านนี้ก็มีรากด้านนี้ก็มีรากเพื่อที่จะได้เอาไปปักชำแต่ถ้าหากว่าเฮา มันยังบ่มีรากมันมีเงาเดียวก็ยังแยกบ่ได้เนาะต้องให้มันมีรากนี่สมมติว่าต้นนี้เนาะนี่สมมติว่าต้นนี้ ขึ้นมาสองเงาเห็นบ่นี่เงานี้กับเงานี้คุณตาวิธีก็ขุดขึ้นมาเลย ถ้าหากว่าเฮาไปล้างแล้วถ้ามันมีอันนี้ก็มีรากติดด้านนี้มีรากติดอันนี้เฮาก็มีดผ่าให้มันมีรากติดทั้งสองด้านอันนี้เทคนิค ที่คุณตาวิถีไทยเข้าไปดูในยูทูบเบอร์ หลายๆคนที่ขยายต้นนางพญาคล้าทองเนาะอันนี้ก็สิขยายได้แล้วนี่ มันมีต้นนี้ขึ้นมาเนาะต้นนี้ขึ้นมา สิขยายได้แล้ว แต่ว่าถ้าหากว่าเราขุดขึ้นมาแล้วมันมีแค่เงาเดียวไม่สามารถที่จะเอามีด แบ่งเนาะมีดแบ่งให้มันเป็นสองต้นได้กับปลูกไว้คือเก่า จนกว่ามันสิเป็นสองต้นเนาะอย่างเช่นพวกนี้เห็นบ่ มีสองต้น1 2 3อันนั้น1 2นะสองต้น แล้วก็เฮาก็ต้องรอดูว่าถ้าต้นมันยังอ่อนเกินไปก็อย่าพึ่งแยกออกเนาะมันสิตาย ต้องให้มีรากติดด้วย นางพญาคล้าทองเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ เวลาที่ครู สอนศิลปะศึกษานี่ ก็สิเอาต้นนางพญาคล้าทองอันนี้เข้ามาในห้องเรียนแล้วก็บอกลูกๆนักเรียนว่าวันนี้ ครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสีต้นนางพญาคล้าทองส่วนต้นคล้าเด้ต้นคล้าที่มีความสวยสดงดงามเห็นไหมด้านหลังนี่ ครูก็สิพลิกด้านหลังให้นักเรียนได้วาด ด้านหลังจะเป็นสีแดงเห็นไหมสีแดงชมพูสีแดงคาดน้ำตาล ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นสีขาวคาด สีเขียว เห็นไหมนี่ มันแปลกประหลาดนะ คุณครูว่ามันแปลกประหลาดเห็นไหม สวยไหมนักเรียนสวยเพิ่นว่าเอางั้นก็ลงมือทำเลย <laughs> มาในระดับมหาลัย อาจารย์ก็มอบหมายภารกิจให้นักศึกษานี่บอกว่า วันนี้ พวกเธอไปหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นนางพญาคล้าทองมานะ ตั้งแต่ประวัติความเป็นมาว่าทำไม ถึงมีชื่อว่านางพญาคล้าทอง ใครเป็นคนตั้งชื่อนะ ใครเป็นคนตั้งชื่อ และ ได้มีที่มาที่ไปอย่างไร เอาประวัติ เป็นต้นไม้พื้นถิ่นของต่างประเทศไหม หรือเป็นพื้นถิ่นของต้นไม้เมืองไทยของเรา ถ้าเป็นของต่างประเทศชื่อว่าอะไร วิธีการขยายพันธุ์ วิธีการแยกต้น เอาไปจำหน่ายการแพ็กเกจอะไร โอ้ หลายอย่างนะ เอามาให้ละเอียดเลยข้อมูลเกี่ยวกับ ต้นนางพญาคล้าทอง และมีกี่สายพันธุ์เบิ่งหนูไปหามาได้ บางทีแม้กระทั่งต้นไม้ต้นหนึ่งนี่สิมีอยู่หลายสายพันธุ์ อย่างเช่นต้นว่านสี่ทิศมันบอกก็สิมีสี่ทิศสีแดง สี่ทิศสีชมพู สี่ทิศสองชั้นสามชั้นเห็นบอก สี่ทิศสีขาวเห็นมันมีหลายสายพันธุ์ หลาย คล้ายๆกับว่า เป็นต้นไม้เดียวนี่แหละ แต่ว่ามีพันธุ์นั่นพันธุ์นี่พันธุ์นี่พันธุ์สีขาวพันธุ์สีชมพูพันธุ์สีแดงแบบนี้ อันนี้คือกันเนาะหรือ มีแค่พันธุ์เดียวคือนางพญาคล้าทองนี่มีแค่ต้นเดียวแบบเดียวชนิดเดียว นี่ก็หาข้อมูลมาเนาะ เป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ โฆษกพิธีกรเพิ่นกับประกาศทางไมโครโฟนนะ Hello test Hello test หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน รับต้นไม้มงคลไปคนละหนึ่งต้น ซึ่งมีนางพญาคล้าทอง วันนี้มามอบให้ท่านสันปาทิโท แขกนี่ เลือดเบิ่งโต๊ะทางหลังบ่เห็นต้องยืนขึ้นนะยายนี่ย่างเข้ามาเลยยายคนหนึ่ง ดุมดุมดุมเข้ามานะ ยายขอต้นนางพญาคล้าทองสองต้นนะพ่อหนุ่มพิธีกรรูปหล่อว่าสัน <laughs> อีกแล้ว ยายคนเดิมเจ้าเก่า FC ของพิธีกร <laughs> มางานใดก็สิมักได้รับเชิญเพิ่นนะรับเชิญมาในงานและก็งานแต่ละงานนี่บ่ค่อยพลาดเรื่องต้นไม้เนาะ ยายขอสองต้นนะเพื่อจะเอาไปปลูกคู่กันเพิ่นว่า หมู่เพิ่นก็มาเด้หมู่เพิ่นก็มาเสี่ยวเหยนะ ตาก็ขอสองต้นเหมือนกันนะพ่อหนุ่ม ดูแล้วมันสวยงามมากต้นนางพญาขาทองนี่ดูยังไงมันก็สวยงามจับจิตจับใจมันเพลิดเพลินดูแล้ว ตาอยากได้สองต้นได้ไหมจ๊ะพ่อหนุ่มว่าซั่นเอาตาเอาเลยเอาเลยว่าซั่นเฮ้อปาทิโทคนสมัยตะเก่าตะกี้นี่สิมักปลูกต้นมงต้นไม้เนาะงามๆได้สังเกตเบิ่งผู้เฒ่าผู้แก่อยู่เฮือนอยู่ซาน บ่ได้เฮ็ดหยังแหละเอาลูกเอาหลานแล้วก็ปลูกต้นมงต้นไม้นะความสุขของเราบั้นปลายของชีวิตบ่ได้ต้องการหยังอีกแล้วล่ะความร่ำรวยนี่บ่มีแล้วล่ะ จักสิสร้างหาสิแปลงหยังอีกแล้วมันมีแต่สิเข้าวัดเข้าว่าดูอะไรที่มันเป็นสวยๆงามๆเพลิดเพลินจำเริญใจไปแต่ละวันแต่ละวันเข้าวัดเข้าว่าสวด เข้าประกอบพิธีตามศาสนกิจตามความเชื่อของตัวเองเนาะท่านผู้ชมเนาะ พี่น้องชาวพุทธก็ไปตักบาตรหยาดน้ำฟังเทศน์ฟังธรรม พี่น้องชาวคริสต์ก็ไปฟังมิสซา ทำบุญ เข้าวัดเข้าว่าวันอาทิตย์หรือไปทุกเช้านะ6 โมงคุณพ่อเพิ่นก็ทำมิสซานี่ก็มีบทสวดภาวนาต่างๆพาครอบครัวสวดภาวนาที่บ้านอันนี้คือศาสนกิจของความเชื่อของไผมันเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีเมื่อหุ่งเมื่อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่าน และกญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องใน แรงมื้อนี้ก็คือ นางพญาคล้าทองไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไม้เศรษฐกิจ ครับ ท่านผู้ชม